สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองแล้วก็น้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับพี่น้ำอีกแล้ว วันนี้พี่น้ำมีงานประดิษฐ์ง่ายๆนะคะ เป็นงานจากกระดาษแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาเสกกระดาษขาวๆแผ่นนี้นะคะ ให้กลายเป็นบ้านหลังน้อยๆ กับกิจกรรมที่ชื่อว่าจ๊ะเอ๋เปิดประตูให้หน่อย ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ อย่างแรกเลยกระดาษสีขาวๆแบบนี้นะคะ จะเป็นกระดาษวาดเขียนหรือว่ากระดาษแข็งก็ได้นะคะ อุปกรณ์ต่อมาเป็นสีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีไม้ สีเมจิกได้หมดเลย เลือกที่เด็กๆถนัดใช้ผสมรวมกันได้หมดเลยนะคะ และอย่างสุดท้ายเป็นกรรไกรหรือว่าไม้บรรทัดก็ได้ เอาละค่ะ อุปกรณ์มีแค่นี้ ต่อไปเราไปดูวิธีทำกันเลยกับกิจกรรมที่ชื่อว่าจ๊ะเอ๋เปิดประตูดูหน่อย ขั้นตอนแรกนะคะ หากระดาษมาได้แล้ว ให้เด็กๆพับครึ่งมาแบบนี้เลย นี่ กะกะได้เลยนะคะ อาจจะไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ นี่ ประกบสองแผ่นเข้ามาแบบนี้นะคะ เหมือนเราปิดประตูบ้านเนาะ อ่า จากนั้นให้เด็กๆพับแล้วก็รีดแบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อย อ่า ลักษณะจะคล้ายๆแบบนี้นะคะ เปิดประตูบ้านได้ซ้ายขวา อ่า ถ้าได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาออกแบบให้ประตูธรรมดาธรรมดาสองบานนี้กลายเป็นบ้านหลังน้อยของเราที่แสนอบอุ่นแล้วก็เปิดประตูจ๊ะเอ๋ออกมาได้ เราลองวาดดูซิ อยากให้ส่วนบนที่เป็นหลังคาหน้าตาเป็นแบบไหน อยากจะให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ก็ได้ สามเหลี่ยมพับลงมาแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นทรงอื่นที่เด็กๆชอบก็ได้นะคะ ส่วนวันนี้พี่น้ำมีทรงหลังคาในดวงใจแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่น้ำจะทำทรงนี้เลย พี่น้ำจะลากมาแบบนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลย ปึ๊บ อ่า และจากนั้นเราก็จะตัดเลยนะคะ เด็กๆจะใช้ไม้บรรทัดฉีกก็ได้ แล้วเราลองเปิดดูซิ เรายังเปิดประตูได้เหมือนเดิมไหมนะ โอเค ได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาตกแต่งกัน เรามาแบ่งสัดส่วนกันก่อนว่าตรงไหนจะเป็นหลังคา ตรงไหนจะเป็นหน้าต่าง และตรงไหนจะเป็นประตู อ่าตอนนี้ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพลิกไปด้านหลังบ้าง ไปทำหลังคาเหมือนเดิม ต่อไปนะคะ เราก็จะมาตัดตรงนี้เพื่อทำเป็นประตู นี่ตอนนี้ก็เปิดหน้าต่างได้แล้วนะคะ เรียบร้อย นี่เรียบร้อย อ่ะ ตอนนี้ตกแต่งเรียบร้อย มีประตูเรียบร้อย มีหน้าต่างเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเข้าไปวาดข้างในกัน อ่าตอนนี้บ้านหลังน้อยของพี่น้ำก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจ๊ะเอ๋ดูข้างในกันดีกว่า ว่าจะเจอกับอะไร หนึ่ง สอง สามนี่เลยค่ะ นี่ส่วนบ้านหลังน้อยของเด็กๆล่ะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เด็กๆอาจจะวาดสัตว์เลี้ยงที่เด็กๆรักนะคะ ข้าวของที่เด็กๆผูกพันก็ได้ หรือว่าจะเป็นคนที่เด็กๆรักนะคะ รักเด็กๆวาดไว้ข้างใน เหงาใจเมื่อไหร่นะคะ คิดถึงเมื่อไหร่เด็กๆก็มาจ๊ะเอ๋อย่างนี้นะคะ เปิดดูได้เลยอ่าวันนี้พี่น้ำต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ